สวัสดีสมาชิกนะครับ มีรถกระบะ สี่ ประตู D-Max มาฝาก หนึ่ง คันนะครับ คันนี้สภาพสวยๆเลยครับ สามจุดศูนย์ ดีเซลนะครับ ตัวท็อปปี สองพันสาม นะครับ มีแร็คหลังคา มีหลังคามาให้พร้อมครับ รถอยู่ที่พระรามสองนะครับ ถนนพระรามสองนะครับ แถววัดพันท้ายนรสิงห์นะครับ นี่นะครับ ลองชมดูนะครับ บริการจัดส่งทั่วไทย เปิดราคานี้จริงๆครับ หนึ่งแสนหกหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ สี่ ประตูออโต้ สามจุดศูนย์ ดีเซลครับ รถสภาพสวยมากๆนะครับ รถไม่มีชนหนักตัดต่อหรือพลิกคว่ำนะครับ ใช้งานแล้ว สามแสนสองหมื่น กิโลเมตรนะครับ สนใจเช็คชมดูรถนะครับ คันนี้ก็เป็นตัวเลือกที่น่าสนใจมากๆนะครับ สีสวยภายในงาม โดยรวมใช้งานได้เลยครับ ไม่ต้องเก็บซ่อมอะไรครับ นี่นะครับ เช็คชมดูรถตรวจสอบนะครับ กับ สามจุดศูนย์ ออโต้ดีเซลนะครับ เป็น สี่ ประตูออโต้นะครับ ราคานี้สภาพนี้สุดจัดจริงๆครับ ลองชมดูนะครับ สมาชิกบ้านไกลเราจัดส่งให้ท่านได้นะครับ รถเราคัดเช็คสวยมาแล้วนะครับ ไม่มีชนหนักตัดต่อพลิกคว่ำนะครับ เอกสารครบถูกต้องกฎหมายทุกอย่างครับ หนึ่งแสนหกหมื่นเก้าพัน บาทเพียงเท่านั้นนะครับ ขอย้ำอีกรอบว่า สี่ ประตู D-Max ปี สองพันสาม หนึ่งแสนหกหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ เน้นเอาไปใช้งาน D-Max ทนทาน เป็นที่รู้จักในสายกระบะในสายรถปิกอัพอยู่แล้วครับ คันนี้สวยมากๆเลยครับ นี่นะครับ ภายในก็สวยครับ สวยสะอาดตามสภาพถือว่าน่าสนใจมากๆนะครับ กระจกขึ้นลงไฟฟ้านะครับ ลองชมดูนะครับ เป็นดีเซลออโต้นะครับ รถสวยพร้อมใช้พร้อมขับพร้อมขายเอกสารครบ บริการจัดส่งได้ทั่วไทยนะครับ รถไม่มีชนหนักตัดต่อ รถถูกต้องกฎหมาย รถคัด รถเช็คมาแล้วนะครับ สวยๆครับ นี่ครับ สามจุดศูนย์ ดีเซลออโต้นะครับ สี่ ประตู D-Max ปี สองพันสาม เป็นตัวท็อปเลยนะครับ มีแร็คหลังคามาให้พร้อมมีหลังคามาแล้วนะครับใครสนใจนะครับ ไปชมเช็คดูรถก็ได้นะครับ ถ้าอยู่ใกล้ถนนพระรามสองย่าน วัดพันท้ายนรสิงห์กรุงเทพ เชื่อมต่อสมุทรสาครนะครับ นี่นะครับ รถสภาพพร้อมใช้นะครับ ไม่มีผิดกฎหมายหรือโดนชนหนักตัดต่อหรือพลิกคว่ำนะครับ เราการันตีโครงสร้างนะครับ ทนทานครับ ดูแลง่ายอะไหล่หาได้ง่ายครับ Isuzu Dmax เป็นที่ไว้ใจสำหรับสมาชิกสายกระบะ ห้ามพลาดกันเลยทีเดียวครับ กับทรงนี้สภาพนี้คุ้มหรือไม่ใช่หรือเปล่า เช็คชมดูได้ครับ รถสภาพโดยรวมสวยครับ หากท่านกำลังหากระบะใช้งานนะครับ และนี่ได้ สี่ ประตู D-Max นะครับ ปี สองพันสาม ออโต้ สามจุดศูนย์ ดีเซล ชมเช็คดูรถทดลองขับจะตัดสินใจได้ครับ สมาชิกบ้านไกลก็จัดส่งให้ได้นะครับ รับประกันว่าได้รถแน่นอนนะครับ ดูรถทดลองขับก็ตัดสินใจได้แน่นอนเหมือน